สำหรับรางวัลคุณภาพนะครับ มันก็มีการสอบปีละครั้งนะครับ ผมคิดว่าสำหรับคนที่กำลังจะเตรียมตัวสอบ ไม่ว่าจะเตรียมทหารหรือจะสอบที่ไหนก็ ควรที่จะมาสอบนะครับ แนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ เพราะว่ามันได้วัดตัวเองอย่างแท้จริงเลยครับ อย่างผมอยู่กระบี่ใช่ไหมครับผมก็เลยมาสอบที่นี่ครับ เพื่อผมอยากวัดตัวเองครับว่าตัวเองอยู่ในระดับไหนครับ ซึ่งผมอยากให้เชิญชวนให้ปีหน้าให้พี่ๆน้องๆมาสอบกันนะครับ
และที่สำคัญครับโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่สอบแล้วก็ได้เงินด้วยครับผม
รางวัลคุณภาพจริงๆค่ะที่เราได้จัดขึ้นมานะคะเพื่อที่จะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้วัดความสามารถของตนเองค่ะแล้วก็เป็นการแข่งขันกับตนเองด้วยนะคะว่าเรายังมีข้อบกพร่องที่จะต้องเอาไปแก้ไขหรือว่าปรับปรุงอะไรอีกนะคะรวมไปถึงนักเรียนทั้งหมดที่นั่งอยู่ในห้องนี้ค่ะก็เป็นนักเรียนคุณภาพจริงๆนะคะถึงจะได้รับรางวัลนี้ขึ้นมาได้จากที่ท่านอาจารย์ได้การันตีแล้วค่ะว่านักเรียนในทุกรุ่นที่ได้รับรางวัลเนี่ยล้วนแต่มีอนาคตที่ดีตามเป้าหมายของตัวเองที่ได้วางไว้ถ้าหากว่าน้องๆนักเรียนทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็พยายามอย่างไม่ย่อท้อตลอดไปนะคะก็เชื่อว่าเป้าหมายของทุกคนเนี่ยจะต้องสำเร็จแน่ๆค่ะค่ะแล้วก็ในลำดับต่อไปค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยเรามีผู้ได้รับรางวัลหลายคนทีเดียวนะคะขอเป็นตัวแทนของนักเรียนผู้ได้รับรางวัลแล้วกันนะคะมาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆค่ะเพื่อที่จะได้แลกเปลี่ยนแนวคิดในเรื่องของเทคนิคหรือว่าวิธีการในการทำข้อสอบในการเรียนนะคะเพื่อให้ตัวเองนั้นประสบความสำเร็จอย่างในวันนี้ได้ค่ะเพื่อที่ว่าเพื่อนๆนักเรียนหลายๆคนหรือว่าท่านผู้ปกครองจะได้เอาไปแนะนำต่อ
ชื่อพีรวัฒน์ชูศักดิ์นะครับ อยู่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา อยู่ม.4 ครับ อยู่สายวิทย์คณิตครับ
แล้วทำไมถึงมาสอบรางวัลที่นี่ล่ะคะรู้จักที่นี่ได้ยังไงหรือว่ามีเป้าหมายในการมาสอบยังไงบ้างคะ
ก็เรียนออนไลน์ครูป๋องอยู่แล้วครับ ก็เลยเห็นมีสอบก็เลยมาสอบ
ดีมากเลยค่ะมีการเรียนออนไลน์ด้วยนะคะตอนนี้โรงเรียนเรามีคอร์สออนไลน์ด้วยนะคะเพื่อที่จะรองรับนักเรียนในหลายๆพื้นที่นะคะแล้วการมาสอบครั้งนี้เนี่ยมีเป้าหมายยังไงบ้างหรือว่าวางแผนอนาคตไว้ว่า จะต้องประกอบอาชีพอะไรคะ
ก็ จะไปสอบเตรียมทหารด้วยครับ จะไป ส่วนใหญ่เล็งไว้ที่ทหารบกครับ
แล้วมีเทคนิคยังไงคะในการเรียนให้ได้คะแนนดีๆ
ผมก็มีซื้อหนังสือสอบเข้าเตรียมทหารมาทำด้วย ก็ต้องทำโจทย์เยอะๆครับ
เน้นการทำโจทย์เยอะๆแล้วเวลาที่ลงสนามสอบจริงล่ะคะรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างข้อสอบที่โรงเรียนนี้ยากไหมหรือว่ามีเทคนิคทำข้อสอบยังไงถึงได้รางวัลที่ดีขนาดนี้
ก็ข้อสอบก็ค่อนข้างท้าทายนะครับ ก็
วิชาไหนยากที่สุดคะ
วิชา วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ยากที่สุดแล้วมีเทคนิคในการทำข้อสอบยังไงบ้าง ไม่เป็นไรนักเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะ สามารถบริหารเวลาในการทำข้อสอบได้ด้วยตัวเองแต่อย่างที่น้องเรียนได้บอกว่าอ่านหนังสือเยอะค่ะทำข้อสอบมาเยอะใช่ไหมหนังสือเก่าๆข้อสอบเก่าๆนะคะมันก็จะช่วยได้เช่นกันนะคะขอบคุณนักเรียนมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะคะเมื่อเรามีเป้าหมายอะไรแล้วเนี่ยก็ต้องพยายามทำให้ได้อย่างตัวของน้องธีรวัฒน์เนี่ยก็อยากเป็นนักเรียนเตรียมทหารก็เลยเรียนออนไลน์กับทางโรงเรียนเราด้วยแล้วก็มีการซื้อหนังสือเตรียมสอบค่ะมาฝึกทำข้อสอบดังนั้นเนี่ยถ้าเราฝึกทำข้อสอบมากๆเนี่ยพอเวลาลงสนามสอบจริงๆก็คงจะคุ้นชินนะคะแล้วก็สามารถแบ่งเวลาในการทำข้อสอบได้ดีก็เลยได้รับรางวัลไปในวันนี้ค่ะลำดับต่อมาค่ะขอเชิญผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะนายธินพัฒน์ธมน
นายธินภัทร โพประภา โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ สายวิทย์คณิตม.4 ครับ
ตินภัทรนี่เป็นนักเรียนที่นี่ด้วยใช่ไหมคะมีเป้าหมายยังไงบ้างในอนาคตของตัวเอง
เป้าหมายของผมคือโรงเรียนเตรียมทหารครับ เหล่าที่อยากได้คือเหล่าทหารอากาศครับ
เมื่อกี้ทหารบกไปแล้วนะคะอันนี้เป็นนักเรียนเตรียมทหารเหล่าทหารอากาศค่ะแล้วมีเทคนิควิธีในการเรียนยังไงบ้างให้เรียนเก่ง
ทุกๆคนก็มีวิธีของตัวเองนะครับ วิธีของผมก็คือทำโจทย์เยอะๆครับ เยอะให้มากที่สุดเท่าที่เราจะพอใจหรือว่าตามสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้ว่าวันเนี้ยเราต้องอ่านหนังสือแบบถึงจุดไหนที่เราถึงจะพอใจในวันนั้นๆครับ พ่อของผมจะสอนไว้เสมอว่าทุกๆครั้งที่เราทำโจทย์ ทุกๆครั้งที่เราอ่านหนังสือนะครับยิ่งเราทำมากเท่าไหร่ เราจะมีความโชคดีในตัวเองขึ้นเท่านั้นครับ ทุกๆคนไม่ได้เก่งตลอดทุกการสอบทุกครั้งหรอกครับ แต่ทุกคนจะมีความโชคดีถ้าฝึกฝนมากพอครับ
คุณพ่อ สอนมาดีเลยนะคะให้คำแนะนำไว้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวแล้วสำหรับในการสอบล่ะคะมีวิธีการจัดการยังไงแบ่งเวลาในการทำข้อสอบยังไงบ้างคะถึงจะทำให้ได้รางวัลที่สองไปในวันนี้
สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำข้อสอบก็คือการจัดสรรเวลาครับ ผมจะเปิดข้อสอบทุกหน้าว่ามีส่วนไหนบ้าง มีเรื่องไหนบ้าง ที่ผมสามารถทำได้เลย โดยที่ไม่ต้องเสียเวลากับข้อนั้นมาก เพราะว่าในวิชาเดียวกันทุกคะแนนก็มีค่าเท่ากันนะครับ ถ้าเราทำข้อที่เราทำได้เลย โดยที่ไม่ต้องเสียเวลามากก็จะได้คะแนนมาแบบง่ายๆครับ ส่วนแค่เวลาที่เหลือ เราก็จะไปโฟกัสกับโจทย์ที่มันยาก เพื่อที่จะได้คะแนนจากส่วนนั้นมาครับ
ขอบคุณเทคนิคดีๆสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วก็บุคคลสุดท้ายค่ะที่เราอยากพูดคุยด้วยมากที่สุดเลยในวันนี้เพราะว่าเขาเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดแล้วค่ะในห้องสำหรับในวันนี้นะคะค่ะขอเรียนเชิญผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศของเราค่ะน้องอัครวิทย์ธรรมธนารักษ์ค่ะ
ชื่ออัครวิทย์ธรรมธนารักษ์นะครับ อยู่โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ครับ อยู่ม.6 ครับผม
สำหรับการมาสอบครั้งนี้ทำไมถึงเลือกมาสอบที่นี่ล่ะคะ
เพราะว่า คือในอยู่ในถ้าอยู่ตอนม.6 นะครับก็คือว่าสนามสอบที่สำคัญที่สุดของเราก็คือเป็นสนามสอบเอนทรานซ์ใช่ไหมครับนี่ก็เป็นเหมือนสนามสอบย่อยๆอันหนึ่งที่จะวัดความรู้ก่อนที่เราจะใช้สอบเอนทรานซ์ครับผม
เรารู้จักที่นี่
รู้จักที่นี่มาจากการแนะนำของเพื่อนนะครับผมเพื่อนผมเคยมาเรียนที่นี่มาก่อนแล้วเขาบอกว่าที่นี่ก็เป็นโรงเรียนกวดวิชาอันดับที่เข้าเตรียมทหารอันดับต้นๆครับผมก็เลยบอกว่าอยากให้ลองมาสอบดูว่าตัวเองอยู่ในระดับไหนครับผม
มีเทคนิคอะไรให้เราเรียนเก่ง
ส่วนเทคนิคนะครับก็จะมีหลากหลายกันไปครับแต่เทคนิคของผมก็คือครับผมยึดหลักง่ายๆอยู่3อย่างก็คือถ้าสิ่งที่สำคัญครับสิ่งที่สำคัญและเร่งด่วนให้เราทำสิ่งนั้นก่อนสิ่งที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนให้เราวางแผนสิ่งที่ไม่สำคัญแต่เร่งด่วนให้เรากระจายงานแล้วก็ถ้าสิ่งไม่สำคัญไม่เร่งด่วนก็ไว้ทำทีหลังสุดเลยครับผม
บริหารเวลาได้ดีมากแล้วเป้าหมายในอนาคต
เป้าหมายในอนาคตของผมก็คือคณะแพทยศาสตร์ของผมครับผมมีความฝันว่าอยากจะเป็นหมอครับ
มีที่ไหนเป็นพิเศษ
ที่เป็นหมอก็ หวังไว้ที่คณะจุฬาครับผม
แล้วตอนนี้สอบอะไรได้บ้างแล้วคะ
ตอนนี้ยังไม่เริ่มสอบครับผมเริ่มสอบพร้อมกันทั่วประเทศก็เดือนมีนาครับ
แล้ววางแผนยังไงกับการใช้เงินก้อนนี้คะ
เราก็แบ่งเป็นค่าน้ำนมครึ่งหนึ่งครับผม
ขอบคุณมากค่ะสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศของเรานะคะขอบคุณน้องอัครวิทย์ค่ะ
เรียนจ่าอากาศครับ ถ้าพลาดแล้วอยากจะเรียนอยู่ก็คือให้เข้าไปเรียนโรงเรียนนี้ครับแล้วก็ ทำเกรดเทอมแรกให้ได้3.00ครับแล้วก็ไม่ติดเพศขอครับ แล้วก็เวลาว่างครับให้อ่านหนังสือ อ่านตอนเรียนเทอมหนึ่งก็ได้ครับ
ผมเพิ่งตื่นเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันนะครับแบบไม่คิดว่าตัวเองจะได้ครับ
อ๋อรู้สึกตกใจมากนะครับแล้วก็ดีใจในเวลาเดียวกันครับผม
สำหรับผมก็ตื่นตอนเช้าประมาณ7 โมงเช้าแล้วก็อ่านหนังสือไปถึงเที่ยงอะครับแล้วก็จากเที่ยงก็ไปเรียนครับ ไปเรียนเสร็จก็ประมาณ4 โมงเย็นกลับมาก็ไปวิ่งต่อครับ
ผมก็อยู่ที่นี่ครับอยู่ที่โรงเรียนกวดวิชาธนวรรณครับก็ อยู่ในระบบผมก็เลยครับตอนเช้าตื่นมา7 โมงเช้าไปวิ่งตอนเช้าแล้วก็กินข้าวอ่านหนังสือก่อนเรียนแล้วก็เรียนก็ทำอย่างนี้ทุกวันวนไปวนไปจนก็เก่งขึ้นเรื่อยๆครับก็ได้อ่านหนังสือทุกคืนด้วย
ของผมนอนหลับให้เพียงพอครับนอนแบบ นอนให้สมองแบบรู้สึกแบบไม่เครียดมากครับแล้วก็กินชาไทยครับ
ก็ ก็นอนหลับให้เพียงพอเหมือนกันนะครับ วันก่อนสอบ ก็ถ้านอนหลับไม่เพียงพอเวลาสอบเนี่ยเวลามันจะไม่มีสติ แล้วก็เวลาก่อนสอบเนี่ยผมจะนั่งสมาธิด้วย ในคืนก่อนสอบก็นั่งสมาธิเหมือนกัน ผมสแกนดูข้อง่ายก่อนครับผม แล้วก็ผมจะเริ่มทำที่วิชาอังกฤษก่อนครับ แล้วก็ค่อยมาเก็บพวกวิชาอื่นๆเช่นไทยสังคมคณิตคณิตนี่ผมจะทำเป็นวิชาสุดท้ายเลย แล้วก็ทำสแกนทำข้อง่ายอย่างเดียว แล้วก็ค่อยทำข้อที่ยากๆทีหลัง
ผมเอาไปเรียนครับ